ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ เช้านี้เจ๊ยักษ์ก็เข้าแปลงยางฝั่งนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ แปลง <laughs> ยี่สิบไร่ฝั่งนี้คือ เรา ติดงานนอกนิดนึง แล้วก็ อันเดียวเองที่ติดอะแล้วก็คือฝนตก แล้วก็ของฝั่งนู้นผู้จัดการบอกให้ตัดฝั่งนู้นไปก่อนห้าไร่โอเคก็เลย ห้าไร่นี่ก็ ตัดวันหนึ่งนะคะเพราะว่าฝน จริงจริงๆแป๊บเดียวเอง สามชั่วโมงพอตัดด้วยซอยด้วย แต่ด้วยความที่มีฝน ก็เลยลง โอ้ยแมง แต่คนขับก็ได้สามชั่วโมงแล้วเลยค่ะ อันนี้ฝนไม่ตกมาสองสองวันละ สองไอ้สามวันสามวัน เอาวันก่อนตกนิดหน่อยแต่ตอนกลางคืนแปลงนี้นะคะยี่สิบไร่ปกติเราตัดไปเราตัดแต่แปลงนี้ไม่ซอย เราใช้เวลาไป แปดชั่วโมง ถือว่าเยอะไหมคะก็ถือว่าเยอะอยู่แต่เพราะว่าแปลงนี้คือมันมัน เป็นที่ มันเขาเรียกว่าตีนควนแล้วก็มีหินอยู่นะแล้วอีกอย่างหนึ่งแปลงเนี้ยรากยางมันลอยเยอะ กิ่งไม้ก็เยอะค่ะไม้เยอะนี่มามันมีทั้งไม้ผุแล้วก็ไม้ที่เขา มาเลื่อยไว้เป็นเรียวไม้ กองกองไว้อาจจะกล้องมัวแต่โม้ไม่เห็นไม่ได้เข้าทางนี้เดี๋ยว เข้าอีกทางนะคะตามรถไป จริงๆฝั่งข้างบนเนี่ย ถ้าว่าจะขึ้นได้ไหมขึ้นได้นะคะเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมันมันค่อยๆลาดลาดไปเรื่อยๆเทขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้ที่เหตุผลที่ไม่ขึ้นเพราะว่า พ้นจากตรงนี้ไปเนี่ย เป็นหิน เขาเรียกว่าหินหินคางคกอะค่ะ หินก้อนๆอันตราย ก็เลยไม่ขึ้นกันเสีย ตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะแล้วค่ะคือแรกๆแต่ก่อนอะโบราณโบราณ <laughs> เคยขึ้นอยู่ สักสิบกว่าปีที่แล้วเคยขึ้นอยู่ หมายถึงคนขับคนเก่านะไม่ใช่คนขับคนนี้คนขับคนนี้มาสักสิบปีแล้ว มันจะเป็นหินแบบ เนี่ยแบบเนี้ยเยอะหินหินก้อนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้หิน แบบเนี้ยก้อนแบบเนี้ยข้างบนเนี้ยแล้วก็จะก้อนเล็กๆก็จะมีข้างบนเยอะแยะเลย พอลงมาพ้นนี่ปุ๊บไม่มีละ มันจะมีมั่งนิดนิดหน่อยหน่อยแต่เป็นเล็กๆอะไรเงี้ย คือแต่ก่อนอ่ะคนขับคนเก่าก่อนพี่คนเนี้ย เคยขึ้น แต่ไม่ใช่แปลงนี้นะแปลงติดกัน ติดกันนี่คือหิน หินทั้งแบบทั้งแปลงเลย ติดกับแปลงเนี่ย แล้วหินน่ะมันฉูดไปโดนรถเขา ตรงกระจกรถ ทั้งที่แต่ก่อนซอยนี้ก็วิ่งไม่เยอะนะรถอะแต่มันก็ยังโดน มันยังมีอยู่ แปลงข้างๆติดกันนั่นก็เลยไม่ขึ้นเลยไม่ตัดเลยใช้คนเอาเราขึ้นแต่ข้างบน ข้างบนนี่คือพ้นจากนี่พ้นจากระยะ ระยะแบบหินกระเด็นได้อะไรเงี้ยโอเคขึ้น เหมือนแปลงนี้เราจะขึ้นแค่นี้เพราะอย่างอย่างถ้าเกิดแรงแรงเหวี่ยงของหินขึ้นมาเนี่ย มัน มันฉูดไกลนะคะแล้วช่วง เดี๋ยวเนี้ยณปัจจุบันเนี่ย <laughs> รถวิ่งเยอะมากซอยนี้มันเป็นเส้นทางเลี่ยงนะคะมันออก ออกได้หมดออกไป เขาเรียกอะไรอ่ะจะออกไปถนนเส้นไหนก็ได้ ทางเลี่ยงทางเบี่ยงทาง โอ้ยอธิบายยังไงเดีย <laughs> นั่นแหละค่ะทางเลี่ยงแล้วกัน เรารถก็เยอะ ขนาดแปลงนี้พี่คนขับก็ยังต้องวิ่งช้าๆนะคะใช้โลเอา อย่างพวกเนี้ย ไม้มันก็เยอะ ดูอะค่ะรถวิ่งเยอะมากเลย เช้าๆอย่างนี้ยังไม่มีรถบรรทุกนะแต่พอเดี๋ยวสายๆสักหน่อยรถบรรทุกจะเยอะ วิ่งแบบไม่ได้พัก นี่นะคะ มันจะมีได้พักช่วงหนึ่ง ช่วงที่ถนนเส้นนี้ได้พักนะคะ ช่วงโควิด ตอนนั้น เงียบกิ๊บ เขาปิดตำบล ไม่ได้ไปไหน เส้นนี้ก็เลยมีแต่มอไซค์วิ่งแต่วิ่งน้อย แล้วก็ช่วงที่น้ำท่วมค่ะมันจะมาน้ำท่วมข้างล่างนู้น ตอนนั้นก็ไม่มีใครวิ่งละเพราะน้ำท่วม แต่พอเหตุการณ์ปกกลับมาปกติปุ๊บ กลับมาเหมือนเดิมรถเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เหลือไม่เยอะแล้วค่ะแปลงนี้เหลือสักประมาณ ห้าหกไร่ ที่ต้องตัด นะคะ เมื่อวานตากล้องไปดูแมคโครมา เขาขุดหัวตอปรับที่ สวนพี่ป้า ให้เราไปตัดหญ้า อันนี้ก็เข้าพรรษาแล้วนี่เนาะ เอจะพูดอะไรเดี๋ยว เออ อ๋อ นึกออกแล้วค่ะ ขอโทษ ตากล้องช็อตนิดนึง สมองรวนอยู่ยังเออเลออยู่ ฝนน่าจะแรง ช่วงเข้าสานี่สัก น่าจะได้สักอาทิตย์นะเนาะ ก่อนที่มันจะเข้าหน้าฝนจริงๆจังๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวตากล้องย้ายมุมแป๊บนึง เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ สวัสดีค่ะ